sonic125นะครับ ตัวเก่านะครับ แต่งสวยนะครับ เครื่องเดิมไล่คาบูเอ็นโปรนะครับ ชุดสีบิวเบิกให้ใหม่นะครับ อะไหล่ก็พอมีครับ ปั๊มหน้า Brembo จานเจาะนะครับ โช้คแกนทองนะครับ หม้อน้ำ CBR นะครับ รถจัดสภาพใหม่ให้หมดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟก็ไล่ให้ติดครบหมด เครื่องยนต์ก็เช็คให้หมดนะครับ รถสวยๆครับคันนี้สวยมาก clean ชุดสีเลี่ยมๆนะครับ ดูครับชุดสี นี่นะครับ เงาๆครับสะอาดสะอาดตา ยางก็เบิกให้ใหม่นะครับ ทั้งหน้าหลังนะครับ ฟังเสียงครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเย็น น้ำมันรู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้ว สตาร์ทง่ายครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เน้นใช้งานได้ เน้นใช้งานได้จริงเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องเงียบโดยรวมโอเคนะครับ ตามอายุการใช้งานรถ เบิ้ลแรงไม่ได้ เดี๋ยวข้างบ้านด่า นิ่งๆครับ ขับใช้งานแบบรอๆกันไป นะครับ สวยครับตัวรถ เงามากสะอาดตามากนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซื้อไป โอเคครับ ส่งรถสวยครับประมาณนี้เลยนะครับ